สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพในค่ำคืนนี้มีอยู่สามเรื่องใหญ่ที่ท่านไม่ควรพลาดเลยครับหนองจานธงไทยโบกสะบัดขณะที่ฮุนเซนทำได้เพียงมอง ชายแดนเดือดจากทหารประจำการถึงทหารบ้านยังถูกเกณฑ์ขึ้นแนวหน้า ความลับจากปักกิ่งเมื่ออาวุธจีนโผล่ที่แนวรบเขมรอ สามบรรทัดข่าวนี้ฟังดูเหมือนแยกกันแต่เมื่อเรียงร้อยเข้าด้วยกันจะเห็นภาพเดียวชัดเจนครับว่าทำไมวันนี้ไทยยืนได้อย่างสง่างามในขณะที่กัมพูชายิ่งดิ้นก็ยิ่งจมลึกลงไป และตอนนี้เชิญทุกท่านติดตามเรื่องแรกไปพร้อมกันครับหนองจานธงไทยโบกสะบัดขณะที่ฮุนเซนทำได้เพียงมอง หนองจานธงไทยโบกสะบัดขณะที่ฮุนเซนทำได้เพียงมอง ท่านผู้ชมครับเช้าวันนั้นภาพที่ปรากฏต่อสายตาคนไทยทั้งประเทศไม่ได้มาจากเสียงปืนไม่ได้มาจากการปะทะแต่เป็นภาพของธงไตรรงค์ที่ถูกปักลงบนแผ่นดินหนองจานอย่างสง่างามหลายสิบปีพื้นที่ตรงนี้เต็มไปด้วยความเงียบความกลัวและกับระเบิดที่ฝังไว้เป็นหมื่นเป็นพันลูกแต่ในวันนี้กองทัพไทยไม่ได้แค่เดินลาดตระเวนหากแต่ลงมือเก็บกู้ทีละลูกเคลียร์ทางทีละเส้นเพื่อคืนผืนดินให้กับประชาชนได้มีชีวิตใหม่บนแผ่นดินเกิดของตนเอง และในพิธีเล็กๆที่เรียบง่ายแต่หนักแน่นเต็มไปด้วยความหมายชาวบ้านได้รับโฉนที่ดินจากมือแม่ทัพนั่นไม่ใช่แค่เอกสารมันคือหลักฐานว่าดินตรงนี้เป็นของไทยเป็นบ้านของลูกหลานไทยและเป็นรากง่าที่จะไม่มีใครมาพรากไปได้อีกตรงข้ามกับภาพนั้นครับอีกฝากของเราลวดหนามชายแดนฝั่งกัมพูชาเงียบราวเมืองร้างโปยเปตที่เคยคึกคักด้วยบ่อนคาสิโนวันนี้เงียบจนแม้แต่พ่อค้าแม่ขายยังคร่ำครวญย่ำแย่ยิ่งกว่าตอนโควิด ประชาชนบางส่วนเสี่ยงชีวิตมุดเร้าเดินข้ามกับระเบิดเพียงเพื่อมาทำงานรับจ้างในฝั่งไทยเพราะที่บ้านเกิดไม่มีแม้แต่อาหารจะประทัง และภาพที่แทงใจที่สุดคือ ชาวกัมพูชาผู้หนึ่งก้มกราบพื้นดินหนองจานน้ำตาไหลทั้งสุขทั้งเศร้าเพราะตรงนี้คือที่ที่พ่อเขาเสียชีวิตในสงครามเมื่อหลายสิบปีก่อนนี่คือความจริงครับท่านผู้ชม ขึ้น ความจริงที่ไม่ต้องมีเสียงระเบิดไม่ต้องมีปืนกลแต่กลับดังก้องไปทั่วโลกว่าใครคือผู้ที่ใช้กฎหมายและความอดทนสร้างความชอบธรรมบนเวทีสากลและใครกันแน่ที่ต้องยอมก้มหน้ามองธงไทยโบกสะบัดอยู่เหนือแผ่นดินที่พวกเขาไม่อาจอ้างสิทธิ์ได้อีกต่อไป ชายแดนเดือด จากทหารประจำการถึงทหารบ้าน ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ฝั่งไทยปักธงลงหนองจานได้สำเร็จ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือ ภาพสะท้อนตรงข้ามในฝั่งกัมพูชา แทนที่จะถอยเพื่อหาความสงบ พวกเขากลับเร่งระดมกำลังพลอย่างไม่หยุดยั้ง ทหารประจำการหน่วย BHQ ถูกส่งขึ้นแนวหน้าเป็นแถวๆ แต่ไม่เพียงเท่านั้นครับ แม้กระทั่งทหารบ้านที่แทบไม่เคยจับปืนจริง บางคนยังใส่รองเท้าแตะอยู่ ก็ถูกเกณฑ์ขึ้นไปยืนแนวรบ พอจบหลักสูตรฝึกไม่กี่วันจากท่อเหล็กแทนปืน ก็มุ่งหน้าสู่ชายแดนทันที ไม่มีเวลาหายใจ ไม่มีแม้แต่รองเท้าที่เหมาะสม นี่คือภาพที่บ่งบอกความเร่งร้อนและความสิ้นหวัง ไม่ใช่เพียงตัวคนครับ ใช่ พวกเขายังเร่งสร้างบังเกอร์ใหม่ ขุดคูเลตขนาดใหญ่ ใช้ทั้งเครื่องเจาะหินและแรงคนทหาร กลายเป็นลูกหาบ แบกแท่งปูน คอนกรีตเสริมเหล็กเป็นร้อยเป็นพันแผ่น เข้าไปวางเป็นสะพานข้ามร่องคู เพื่อเสริมแนวป้องกัน ทุกอย่างเกิดขึ้นต่อหน้ากล้อง เพราะทุกครั้งที่กองกำลังเคลื่อนไหว ก็จะมีภาพถ่าย มีวิดีโอถูกเผยแพร่ออกมาเสมอ คำถามก็คือ นี่คือการป้องกันแผ่นดินอย่างแท้จริง หรือเป็นการแสดงให้คนทั้งโลกเห็นว่า พวกเขายังมีพลังอยู่บ้าง เพราะเมื่อดูให้ลึกลงไป สิ่งที่เห็นคือความลนลานมากกว่าความมั่นคง ขณะที่ฝั่งไทยเดินด้วยกฎหมาย และความนิ่งสงบ ฝั่งกัมพูชากลับต้องเร่งเสริมกำลังทุกทิศทุกทาง ทั้งคนทั้งอาวุธ ทั้งคูดินบังเกอร์ ราวกับเตรียมรบเต็มรูปแบบ แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือความจริงว่าในกองทัพที่เร่งเสริมนี้ มีทั้งผู้ใหญ่เด็กหนุ่ม และชาวบ้านที่ไม่เคยผ่านสนามรบจริงเลยแม้แต่ครั้งเดียว และทั้งหมดนี้คนอักมันตังตานปาดหลังฝาว สะท้อนชัดเจนครับว่าความหวาดกลัวกำลังกลบเสียงเหตุผลในอีกฟากหนึ่งของชายแดน ความลับจากปักกิ่ง เมื่ออาวุธจีนโผล่ที่แนวรบเข็มรอกเคอทรักของส่งเข้านานผองส่งเข้านาโปรเจกต์เมื่ออาวุธจีนโผล่ที่แนวรบเข็มรอกท่านผู้ชมครับ หากธงไทยที่หนองจานเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างาม ข่าวจากอีกฟากหนึ่งกลับเต็มไปด้วยเงามืดและคำถามใหญ่คำถามที่ไม่ใช่คนไทยตั้งขึ้น แต่เป็นสื่อระดับโลกอย่างนิวยอร์กไทมส์ที่ตีแผ่ออกมา รายงานนั้นบอกชัด ก่อนหน้าที่เสียงปืนจะดังขึ้นไม่กี่สัปดาห์ เครื่องบินลำเลียงขนาดใหญ่ของจีน บินถึง หก เที่ยว ลงจอดที่เมืองสีนุวิลขนตู้คอนเทนเนอร์ สี่สิบ กว่าตู้ ภายในบรรจุทั้งจรวด กระสุนปืนใหญ่ ปืนครก และระบบยิงจรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่ พวกมันถูกลำเลียงต่อไปยังฐานทัพเรือเรียม ก่อนกระจายสู่แนวหน้า ที่อุดรมีชัย และพระวิหารติดกับชายแดนไทยทุกฝั่ง รัฐบาลกัมพูชาอธิบายว่านั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการฝึกประจำปี Golden Dragon กับจีน แต่ปัญหาคือการฝึกได้จบลงไปแล้วตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ในขณะที่อาวุธกลับถูกส่งเข้ามาในเดือนมิถุนายน เวลาที่ไม่อาจอธิบายได้ด้วยคำว่าซ้อมรบ นักวิชาการหลายคนตั้งข้อสังเกตว่า จีนไม่ได้ขนอาวุธกลับ แต่เจตนาทิ้งไว้ เพื่อใช้เป็นแรงหนุนหลังทางยุทธศาสตร์ให้รัฐบาลฮุนเซน ขณะที่ทางการจีนปฏิเสธเสียงแข็งว่า ไม่ได้หนุนให้รบกับไทย ความจริงเป็นเช่นไรยังไม่มีใครรู้ แต่สิ่งที่เห็นคือกระสุนที่ยิงใส่บ้านเรือนใน สี่ จังหวัดไทย ล้วนมีร่องรอยมาจากโรงงานในแดนมังกร ท่านผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของเขมระหรือไทยอีกต่อไป แต่มันคือเงาของมหาอำนาจที่ส่องมาถึงชายแดนเล็กๆ แห่งนี้ทำให้คำถามใหญ่ที่สุดดังขึ้นในใจใครหลายคนว่า เขมระยังยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองจริงหรือ หรือกำลังกลายเป็นเพียงหมากตัวเล็กในเกมใหญ่ของจีน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้โลกเริ่มจับตาว่าการปะทะครั้งนี้จะจบลงตรงไหน และใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์สูงสุดศึกสามสมรภูมิ ท่านผู้ชมครับ เมื่อพูดถึงคำว่าสงคราม ภาพที่เรามักเห็นคือปืนใหญ่ รถถัง หรือเสียงระเบิดสะเทือนฟ้า แต่สงครามสมัยใหม่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่แนวป่า เขาหรือเส้นชายแดนอีกต่อไป วันนี้มันกระจายไปถึงห้องประชุมสหประชาชาติ หน้ากล้องโทรศัพท์ และแม้กระทั่งเอกสารโฉนที่ดินในมือ ชาวบ้าน หากเราจะมองให้ครบถ้วน ต้องพูดถึงสามสมรภูมิที่ไทยและกัมพูชากำลังเผชิญอยู่ การทูต กฎหมาย วิศวกรรม และสงครามข้อมูล สมรภูมิแรก การทูต ในเวทีใหญ่ที่สุดของโลก ที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ ตัวแทนไทยอย่างท่านสีหศักดิ พวงศักดิแก้ว ลุกขึ้นด้วยท่าทีสง่างาม เขาไม่ได้ใช้อารมณ์ แต่ใช้ข้อเท็จจริง ภาพหลักฐานที่เตรียมมาหลายปี ถูกฉายต่อสายตาประชาคมโลก บอกชัดว่า ใครคือผู้บุกรุก ใครคือผู้ยั่วยุ ผลคือเสียงปรบมือดังก้องไปทั่วห้องประชุม ขณะที่ฝ่ายกัมพูชาได้แต่ก้มหน้ากลับลงเก้าอี้ นี่คือชัยชนะที่ไม่ได้ต้องยิงปืนสักนัดเดียว สมรภูมิที่สองกฎหมายและวิศวกรรม หากในอดีตเสียงปืนดังไม่เว้นวัน วันนี้ทหารไทยเลือกวิธีใหม่ เก็บกู้กับระเบิดนับพันนับหมื่นลูก ที่ถูกฝังไว้ตามแนวชายแดนทีละจุดทำงานอย่างใจเย็น และเมื่อพื้นที่ถูกเคลียร์สะอาด ก็มีการออกโฉนดมอบให้ประชาชนไทยทันที นี่ไม่ใช่เพียงการสร้างความปลอดภัย แต่เป็นการยืนยันว่า นี่คือแผ่นดินไทยต่อหน้าประชาชน ต่อหน้านานาชาติ และแม้ต่อหน้าศัตรูเอง สมรภูมิที่ สาม ข้อมูลข่าวสาร ในยุคที่ภาพถ่ายจากโทรศัพท์สามารถแพร่ไปทั่วโลกในเวลาไม่กี่นาที กองทัพไทยไม่รอให้ข่าวลือบานปลาย แต่รีบชี้แจงอย่างทันท่วงที ไม่ว่าจะเป็นข่าวปลอมว่ามีการปะทะ หรือการบาดเจ็บของทหารไทย เพจทางการจะออกมายืนยันความจริงทันที ตัดไฟแต่ต้นลมทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถใช้ข้อมูลบิดเบือน สร้างความสับสนได้อีก สาม สมรภูมินี้เมื่อนำมาประกอบกัน กลายเป็นรูปแบบใหม่ของการรบที่ไม่ต้องแลกด้วยเลือดเนื้อจำนวนมาก แต่แลกด้วยปัญญา ความอดทน และการใช้เวทีโลกเป็นเครื่องมือ ท่านผู้ชมครับหน้า หากมองให้ลึกนี่คือสิ่งที่ทำให้ไทยได้ใจประชาคมโลก เพราะเราไม่เพียงรักษาอธิปไตย แต่ยังรักษามาตรฐานของความถูกต้องตามกฎหมายสากล ตรงกันข้าม ฝั่งกัมพูชาไม่ว่าจะแสดงพลังอย่างไร ไม่ว่าจะแต่งทหารบ้านขึ้นแนวรบ หรือขุดคูเลตบังเกอร์ใหญ่โตเพียงใด ภาพที่ออกสู่โลกยังคงสะท้อนความลนลาน และสิ้นหวังมากกว่าความมั่นคง และนี่คือศึกที่แท้จริงครับ ศึกที่ชี้ว่าใครกันแน่กำลังเดินเกมยาว ใครกำลังเสียท่าเพราะรีบร้อน จีน ดาบสองคมในเงาสงคราม นะครับนะครับณลังมาการ นะณลังมาการการการนั้นนะครับนะครับนานนานตีเป็นนี้ท่านผู้ชมครับ ทุกครั้งที่เกิดความขัดแย้งในภูมิภาคเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ ชื่อของจีนมักจะปรากฏขึ้นมาเสมอ บางครั้งในฐานะพี่ใหญ่ผู้ไกล่เกลี่ย แต่หลายครั้งก็ถูกตั้งคำถามว่าเป็นผู้เล่นที่ซ่อนหน้า และในวิกฤตชายแดนไทยกัมพูชาครั้งนี้ เรื่องราวก็ไม่ต่างไปจากเดิม รายงานของ New York Times เปิดโปงรายละเอียดที่น่าตกใจ เครื่องบินลำเลียงยักษ์ของจีน หก ลำ ลงจอดที่ สี่ นูวิน ขนส่งตู้คอนเทนเนอร์กว่า สี่สิบ ตู้ ภายในเต็มไปด้วยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ระบบยิงหลายลำกล้อง พี เอช แอล ศูนย์สาม ขนาด สามร้อย มิลลิเมตร ปืนครก กระสุนปืนใหญ่ และแม้แต่กระสุนต่อสู้อากาศยานเก่าแบบโซเวียตที่ยังใช้ได้อยู่ อาวุธเหล่านี้ไม่หยุดอยู่แค่ที่ท่าเรือ แต่ถูกลำเลียงต่อไปถึงแนวหน้า ติดกับจังหวัดอุดรมีชัย และพระวิหารตรงข้ามกับผืนแผ่นดินไทย คำถามจึงดังขึ้นว่า จีนเป็นเพียงผู้ขายอาวุธตามปกติ หรือกำลังหนุนหลังให้เขมรเผชิญหน้ากับไทยโดยตรง ฝั่งกัมพูชาชี้แจงว่านั่นเป็นเพียงของเหลือจากการฝึกโกลเด้นดราก้อนที่จัดร่วมกับจีนทุกปี แต่เวลาที่ไม่ลงรอยกัน การฝึกจบเดือนพฤษภาคม แต่อาวุธเพิ่งมาถึงมิถุนายนทำให้ข้อแก้ตัวนั้นฟังไม่ขึ้น และยิ่งตอกย้ำภาพที่น่าหวั่นใจว่า แท้จริงแล้วมีข้อตกลงลับบางอย่างที่ประชาชนไม่เคยรู้ จีนในมุมนี้จึงกลายเป็นดาบสองคม ด้านหนึ่ง จีนลงทุนมหาศาลในกัมพูชา ทั้งท่าเรือเลียม ถนน สนามบิน และโครงการโครงสร้างพื้นฐาน การทิ้งอาวุธไว้ ก็เสมือนการการันตีหนี้บุญคุณ ที่ฮุนเซนจะต้องตอบแทนในอนาคต อีกด้านหนึ่ง จีนก็ไม่อาจลงมาร่วมรบกับไทยโดยตรงได้ เพราะไทยเองก็มีสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนมายาวนาน การเดินเกมเช่นนี้จึงสะท้อนความระมัดระวังแบบ แทงกัก หนุนเข็มรบ พอให้มีแรง แต่ไม่มากพอให้จีนต้องแบกรับความเสี่ยงเอง ท่านผู้ชมครับก็ไม่การและกัดเยงและมันติงลาว และเก่งละ หากมองลึกไปกว่านั้น สิ่งที่จีนทำไม่ใช่แค่ขายอาวุธ แต่คือการฝังรากอิทธิพลในกัมพูชาอย่างแนบเนียน เมื่อถึงเวลาฮุนเซนก็แทบไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหันไปหาปักกิ่ง ขณะที่ในสายตานานาชาติ ภาพของกัมพูชาก็ยิ่งมัวหมอง จากประเทศที่ควรจะปกป้องประชาชน กลับกลายเป็นประเทศที่เอาดินแดนตัวเองไปเป็นที่เก็บอาวุธของต่างชาติ แต่ดาบสองคมก็หมายถึงอันตรายทั้งสองด้านครับ เพราะแม้จะได้อาวุธทันสมัย แต่ทุกครั้งที่มีจรวดยิงข้ามชายแดนไทย หลักฐานก็ชี้ตรงไปที่จีนโดยปริยาย ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และความไว้วางใจที่จีนพยายามสร้างมายาวนานในภูมิภาคอาเซียน นี่คือสิ่งที่ปักกิ่งเองก็ไม่อาจมองข้ามได้ และสุดท้ายสิ่งที่ดังก้องในใจประชาชน ไม่ใช่ว่าเขมรามีอาวุธทันสมัยเพียงใด แต่คือคำถามง่ายๆว่าทำไมกัมพูชาจึงไม่ยืนด้วยขาของตัวเอง ต้องพึ่งพากระสุนและปืนใหญ่จากคนอื่น ท่านผู้ชมครับ นี่คือเหตุผลที่ผมเรียกมันว่า ดาบสองคม เพราะในขณะที่ฮุนเซนคิดว่าได้พลังจากจีน จริงๆแล้วสิ่งที่ได้อาจเป็นเพียงเชือกที่พันขาของตัวเองแน่นขึ้นทุกวัน เศรษฐกิจชายแดนล่มสลาย ท่านผู้ชมครับ สงครามไม่จำเป็นต้องใช้ปืนใหญ่ก็ทำให้เมืองพังได้ บางครั้งแค่ปิดประตูการค้าไม่กี่สัปดาห์ ก็เพียงพอที่จะทำให้ตลาดทั้งเมือง กลายเป็นทะเลทลายทางเศรษฐกิจ และสิ่งที่เกิดขึ้นกับฝั่งกัมพูชาเวลานี้ก็คือภาพชัดเจนที่สุด ตัวเลขอย่างเป็นทางการบอกว่า การค้าชายแดนไทยกัมพูชาดิ่งลงกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยคึกคักทุกวัน รถบรรทุกสินค้าต่อคิวยาวเป็นกิโล วันนี้เงียบงันจนลานจอดกลายเป็นที่ตากแดด พ่อค้าแม่ขายที่เคยฝากชีวิตไว้กับลูกค้าชาวไทย ต้องถอนหายใจยาว บางคนถึงกับเอ่ยปากว่า มันแย่กว่าตอนโควิดเสียอีก ท่านผู้ชม ลองนึกภาพ เมืองปอยเปตที่เคยสว่างใสทั้งคืนด้วยแสงนีออนจากบ่อนคาสิโน ทุกวันนี้ไฟหลายแห่งถูกดับ ป้ายโฆษณากระพริบไม่ครบตัวอักษร ถนนที่เคยเต็มไปด้วยรถแท็กซี่ และนักพนันจากฝั่งไทย วันนี้มีแต่เสียงลมพัดและร้านรวงปิดตาย เมื่อท่อเงินหลักของตระกูลผู้นำถูกตัด รายได้จากบ่อนที่เคยเลี้ยงทั้งระบบก็เหือดหายไป และเมื่อการค้าไม่เดินหน้า ผลกระทบก็ไล่ลงมาถึงประชาชนรากหญ้า แรงงานจำนวนมากตกงาน ถูกลอยแพไม่มีค่าจ้าง ต้องดิ้นรนมองหาหนทางใหม่ หลายคนเลือกเสี่ยงชีวิต เดินข้ามแนวรั้วที่ยังเต็มไปด้วยกับระเบิด เพื่อเข้ามาทำงานรับจ้างในฝั่งไทย ยอมจ่ายเงินให้นายหน้าหลายพันบาท แลกกับโอกาสได้กินข้าวครบมื้อ นี่ไม่ใช่เพียงการลักลอบ แต่คือเสียงสะท้อนอันเจ็บปวดว่าอยู่บ้านเกิดไม่ไหวแล้ว ท่านผู้ชมครับ เศรษฐกิจที่พังไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือสิ่งที่ตอกย้ำความล้มเหลวของผู้นำ เพราะถ้าหากรัฐบาลมั่นคงจริง หากนโยบายเข้มแข็งจริง ประชาชนจะไม่มีวันเลือกเสี่ยงตาย เดินเข้าทุ่งกับระเบิด เพื่อไปหางานทำในประเทศเพื่อนบ้าน และสิ่งที่น่าคิดคือ ในขณะที่ฝั่งกัมพูชาวุ่นวายกับการเกณฑ์ทหาร เกณฑ์ชาวบ้านไปสร้างบังเกอร์ ฝั่งไทยกลับเลือกใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจ และกฎหมายเป็นอาวุธ เงียบสงัดแต่ทรงพลัง เพราะเพียงแค่หยุดการค้าชายแดน ผลลัพธ์ก็คือปอยเปตกลายเป็นเมืองร้าง และรายได้ของตระกูลผู้นำก็หายไปในพริบตา นี่คือสงครามเศรษฐกิจที่ไม่ได้ยิงปืน แต่ทำลายลึกกว่าเสียงระเบิดหลายเท่า และเป็นสิ่งที่กัมพูชาไม่เคยเตรียมรับมือเลยแม้แต่น้อย ประชาชน พยานที่พูดแทนทุกสิ่ง ท่านผู้ชมครับ สงครามใดๆ ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก มักมีคนสองกลุ่มที่ไม่อาจเลือกได้เสมอ นั่นคือชาวบ้านผู้บริสุทธิ์และเด็กหนุ่มสาวที่ถูกเกณฑ์มาจับปืนแทน จะได้ไปเรียนหนังสือ กรณีชายแดนไทยกัมพูชาก็ไม่ต่างไปจากนั้นเลย ทุกวันนี้ข่าวจับกุมแรงงานผิดกฎหมายจากกัมพูชาที่ลักลอบเข้ามาทำงานในฝั่งไทย มีให้เห็นแทบทุกวัน คือหนึ่งจับได้ ห้าสิบ กว่าคน วันต่อมาก็อีก สี่สิบ กว่าคน แต่ละคนยอมจ่ายเงินให้นายหน้า หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท ทั้งที่บ้านตัวเองแทบไม่มีเงินกินข้าว เหตุผลก็ตรงไปตรงมา อยู่ต่อไปก็ไม่มีทางรอด ท่านผู้ชมลองจินตนาการดู แม่คนหนึ่งอุ้มลูกเล็กๆ ข้ามเร้าลวดหนามในความมืด ฝ่าทุ่งที่ยังเต็มไปด้วยกับระเบิด เธอรู้ว่าอาจไม่มีวันได้กลับ แต่ก็ยังยอมเสี่ยง เพราะอีกฟากหนึ่งของเรานั้น อย่างน้อยก็มีโอกาสได้ค่าจ้างเพื่อซื้อข้าวให้ลูกกิน นี่ไม่ใช่การเลือกที่อยากทำ แต่มันคือการดิ้นรนครั้งสุดท้ายเพื่อความอยู่รอด และไม่ใช่เพียงแรงงานที่หนีออกมา เสียงสะท้อนจากโซเชียล กัมพูชาก็ดังขึ้นเรื่อยๆ เหนื่อยแล้วประเทศเรากำลังถูกหลอก ข้อความแบบนี้ปรากฏทั้งใน Facebook ในแพลตฟอร์มแพนติบเวอร์ชั่นกัมพูชา หรือแม้แต่ TikTok ที่วัยรุ่นใช้เป็นที่ระบายความอัดอั้น สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าความเงียบที่เคยถูกบังคับ เริ่มแตกออกเป็นเสียงเล็กๆ ที่ไม่มีใครปิดได้ ท่านผู้ชมครับ เมื่อผู้นำประกาศว่ากำลังปกป้องชาติ แต่ประชาชนกลับเสี่ยงชีวิตหนีออกจากชาติ นั่นคือคำตัดสินที่หนักแน่นกว่าศาลโลกหรือเวทีใด ๆ ประชาชนเองต่างหากที่กลายเป็นพยาน ว่าระบอบที่ปกครองเขามานานได้ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ฝั่งไทยไม่จำเป็นต้องตะโกน ไม่จำเป็นต้องออกโฆษณาใด ๆ ภาพคนกัมพูชาที่แอบวิ่งข้ามชายแดน พูดเองได้ชัดเจนกว่าเอกสารพันหน้า เสียงร้องไห้ของแรงงานที่ถูกหลอกค่าแรง พูดเองได้ชัดกว่าโฆษณาชวนเชื่อจากรัฐบาลเขมร และนี่คือสิ่งที่โลกจับตามอง ไม่ใช่เพียงกองทัพไทยกับกองทัพกัมพูชา แต่คือประชาชนธรรมดาที่กำลังบอกความจริง แทนปากของนักการเมือง ท่านผู้ชมครับ สุดท้ายแล้ว ปืนใหญ่สักกี่ร้อยกระบอก ก็ไม่สามารถชนะใจคนได้ หากประชาชนเองเลือกจะหันหลังให้ และวันนี้ชาวกัมพูชาจำนวนมากกำลังเดินเท้าหันหลังให้แผ่นดินเกิด เพื่อบอกโลกว่าพวกเขาไม่เชื่ออีกต่อไป ทางแยกอนาคต เมียนมา สิงคโปร์หรือลาว ท่านผู้ชมครับ เมื่อเรามองประวัติศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะเห็นว่าประเทศเพื่อนบ้านต่างเคยยืนอยู่ตรงทางแยกสำคัญมาแล้วทั้งสิ้น เลือกผิดก้าวเดียวก็อาจพาประเทศทั้งประเทศเข้าสู่ความมืดมน แต่ถ้าเลือกถูกแม้เป็นชาติเล็ก ก็สามารถยืนได้อย่างสง่างามบนเวทีโลก แล้วกัมพูชาในวันนี้จะเดินไปทางไหน หากเลือกเส้นทางแบบเมียนมา เราจะได้เห็นฉากเดียวกัน การกดขี่ปราบปรามภายใน เสียงปืนดังใส่ประชาชนของตนเอง ความยากจนเรื้อรัง และการถูกนานาชาติแซงฉันจนเศรษฐกิจย่อยยับ ความสัมพันธ์กับโลกภายนอกถูกตัดขาด ประเทศติดอยู่ในวังวนสงครามกลางเมืองไม่รู้จบ หากกัมพูชายังคงเดินเกมยั่วยุ ใช้อำนาจแข็งเพื่อตอบโต้ไทยและเพื่อนบ้าน โอกาสที่จะจบลงแบบเมียนมาก็ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเลย หากเลือกเส้นทางแบบสิงคโปร์ นี่คือตัวอย่างของการหันหลังให้กับการเมืองเก่า ที่เต็มไปด้วยการทุจริต และมุ่งสร้างระบบใหม่ที่เข้มแข็ง โปร่งใส และเปิดรับการลงทุนจากนานาชาติ สิงคโปร์ไม่มีทรัพยากรมากมาย แต่ใช้กฎหมายและความน่าเชื่อถือเป็นทุนใหญ่ จนกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของโลก หากผู้นำกัมพูชากล้าปฏิรูปอย่างจริงจัง ลดการพึ่งพิงจีนเพียงฝ่ายเดียว เปิดประตูให้กับหลายขั้วอำนาจ พร้อมรับผิดชอบต่อประชาชนจริงๆ เส้นทางนี้ก็ยังไม่สายเกินไป หรือหากเลือกเส้นทางแบบลาว เส้นทางนี้อาจดูสงบ แต่แท้จริงคือความอ่อนแอเรื้อรัง การพึ่งพาเงินกู้มหาศาลจากต่างชาติ โดยเฉพาะจากจีน จนกลายเป็นหนี้ก้อนใหญ่ที่ไม่อาจชำระได้ โครงการโครงสร้างพื้นฐานกลายเป็นภาระมากกว่าจะเป็นโอกาส ประชาชนเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจซ้ำซาก รัฐบาลไร้เรี่ยวแรงจะแก้ไข หากกัมพูชาเดินเส้นทางนี้ นั่นหมายถึงการกลายเป็นรัฐบริวาร ที่สูญเสียอธิปไตยทีละน้อยโดยไม่รู้ตัว ท่านผู้ชมครับ สามเส้นทางนี้คือภาพสะท้อนให้กัมพูชาเลือก แต่สิ่งที่ทำให้น่าห่วงที่สุดคือสัญญาณในปัจจุบัน มันชี้ว่ารัฐบาลเขมรกำลังโน้มเอียงไปทั้งทางเมียนมาและลาว มากกว่าจะกล้าก้าวสู่หนทางแบบสิงคโปร์ และนั่นคือความเสี่ยงที่จะทำให้ประเทศทั้งประเทศถูกจดจำในประวัติศาสตร์ ว่าพลาดโอกาสที่จะยืนหยัดด้วยตัวเอง อนาคตจะเป็นเช่นไร ยังไม่มีใครบอกได้ แต่ทางเลือกของวันนี้จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมในอีกหลายสิบปีข้างหน้า ท่านผู้ชมครับ เมื่อเราย้อนมองภาพทั้งหมดตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา จะเห็นได้ชัดว่าเรื่องหนองจานไม่ใช่เพียงข้อพิพาทเล็กๆริมชายแดน แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเผชิญหน้าระหว่างสองแนวคิด ฝ่ายหนึ่งเลือกใช้ความนิ่ง ความอดทน และกฎหมายสากล เป็นอาวุธ ฝ่ายนั้นคือประเทศไทย อีกฝ่ายหนึ่งยังคงใช้การหมงกระพือชาตินิยม การเกณฑ์ประชาชน และการพึ่งพาอาวุธจากต่างชาติ เพื่อรักษาอำนาจเอาไว้ ฝ่ายนั้นคือกัมพูชา สิ่งที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจชายแดน เงามืดของอาวุธจีน และเสียงสะท้อนจากประชาชนกัมพูชาเอง ล้วนเป็นคำตอบที่ดังชัด โดยไม่ต้องมีใครชี้นิ้ว ประชาชนเขโมนคือผู้บอกโลกด้วยน้ำเสียงของตนเอง ว่าพวกเขาเหนื่อยล้า และไม่เชื่อมั่นในระบอบที่ปกครองอยู่ จากมุมมองของคนไทย สิ่งนี้คือบทเรียนสำคัญ เราไม่จำเป็นต้องแย่งชิงด้วยเสียงปืน แต่เราจำเป็นต้องยืนให้มั่นบนความจริง และใช้เวทีโลกเป็นกระจกสะท้อนความถูกต้อง เมื่อเราทำเช่นนั้น ไม่เพียงเพื่อนบ้านจะต้องยอมรับ แต่มหาอำนาจก็ยังต้องให้เกียรติ และเหนือสิ่งอื่นใด เหตุการณ์ครั้งนี้ย้ำเตือนคนไทยทุกคน ว่าความสามัคคีและการเชื่อมั่นในกติกา คือพลังที่แข็งแกร่งกว่ากองทัพใด ๆ ประเทศไทยไม่ได้ชนะ เพราะมีอาวุธที่ใหญ่กว่า แต่ชนะเพราะเราไม่ยอมทิ้งหลักการ และไม่ยอมให้ใครพรากความจริงไปจากเรา ท่านผู้ชมครับธงไทยที่โบกสะบัดอยู่เหนือหนองจาน ไม่ใช่เพียงผืนผา แต่คือสัญลักษณ์ของความอดทน ความพยายาม และสารถาของคนไทยทั้งแผ่นดิน และนี่แหละครับคือ มุมมองคนไทยที่เราภูมิใจจะบอกเล่าให้โลกได้ฟัง